ให้กำลังใจคนโก้ทุกคนไปรับรางวัล หล่อมาเลยจ้าหนวดไม่มีแล้ว ใครไอ้นี่เรื่องหนวดน้องเห็นไหม เขาออกแล้วจ้าเขาก็ไม่ได้จะไว้ตลอดไหม ให้อิสระเขาบ้าง ให้เขาได้ทำด้วยตัวเองมั่งเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำบ้างอะไรอย่างนี้ หล่อมาเลยจ้า ให้กำลังใจน้องแต่ผมคิดว่าน้องได้แน่นอนนั่นน้องเราต้องได้น้องเราต้องได้เท่านั้นอะไร เราโหวตกันแทบตาย ใดๆแล้วคือแบบตื่นเต้น ตื่นเต้นอะไรไม่ว่าตื่นเต้นเรื่องลับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง ตื่นเต้นที่ตอนจบอีกว่าจะมีช่อพิเศษไหม รอดูกันทุกคนรอให้กำลังใจน้องรอดูกันว่าจะมีช่อพิเศษช่อนั้นหรือเปล่า ว่า เพื่อน ช่อเพื่อนน่ะ จะมีไหมช่อพิเศษช่อเพื่อนน่ะบุ๋มคิดว่าน่าจะมี ไม่มีไม่ได้นะ <laughs> ไม่มีไม่ได้ มันต้องมีสิ กำลังใจไงกำลังใจคือที่หนึ่ง อะไรเนี่ยบุ๋มเป็นอะไรเนี่ย นั่นแหละทุกคนให้กำลังใจคนโก้แล้วก็บ้านสิงห์ ได้เข้าชิงรางวัลมีหลายคนเหมือนกันรอดูว่า จะได้ไปกี่รางวัลวันนี้ คนโก้ได้เข้าชิง2รางวัล รอดูทุกคนว่า จะได้กี่รางวัล ให้กำลังใจน้อง
ประมาณ 20 กว่าท่าน
โอ้โห
แต่ว่ายังไม่ได้ทำผลงานเดี๋ยวก็รอติดตามว่าเด็กใหม่ แต่ละคนจะมีของอะไรมาโชว์ใน
แต่
ค่ะ
เวที
ปีนี้และปีต่อๆไปสนุกสนานแน่นอน
ลูกทุ่ง สนุกแน่นอนครับบ้านสิงห์มีอะไร
ค่ะเมื่อกี้ฟังเสียงสาวๆไปแล้วขอฟังเสียงหนุ่มๆนิดนึงหน่อยได้ไหม
อ่า
เออ
อืมขอบคุณครับ
เอา ไม่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า อ่ะมีวันละ
ปิดสวิตช์หน่อยปิดสวิตช์หน่อย
อัน เอย เออ เลิศมีสวิตช์ด้วยอ่ะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนครับ
โอ้
ลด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 โอเคสวัสดีพี่พี่
อ่ะ
FC ที่ อยู่ในงานที่อยู่หน้างานนะวันนี้แล้วก็อยู่ใน stream live ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นเกียรติและดีใจมาก ๆ ที่มีชื่อเข้าชิงทั้งสองสาขาเลย
โอ้ นุ๊ก
ครับ
อืม
เป็นยังไงบ้าง
เออ
ต้องหมุนต้องหมุนต้องหมุน
ค่ะ
ครับนุ๊กเป็นยังไงบ้างที่เห็นการต้อนรับเขาเรียกว่าการต้อนรับของแฟนคลับที่นี่ไม่ได้มีแค่แฟนคลับ
ครับ ครับ
FC ที่นี่แต่ที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยเยอะมากๆ
ครับ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆในทุกๆงานครับพี่ๆ FC เขาจะ support แล้วก็คอยตามให้กำลังใจเราแบบนี้ทุกๆงานอยู่แล้วแล้วงานนี้มันว้าวตรงที่พี่ๆเขา
อืม
ช่วยกันโหวตตั้งแต่แรก
โอ้โห
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
อืม
อีก5วันสุดท้ายอีก3วันสุดท้าย2วันสุดท้ายเขาโหวตจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ
อืม
คือวันนี้รู้สึก
เขาไม่ได้โหวตด้วยความตั้งใจครับเขา
ภูมิใจ
เออ
โหวตด้วยความรัก
ตั้งใจอ่ะ
เออ ค่ะ อ่า ต้องบอกเลยว่าทุ่มเทความรักขนาดนี้ค่ะและอย่างที่บอกไปว่าบ้านสิงห์ของเรามีโชว์มาให้ชมด้วยเดี๋ยวเชิญทั้งทุกท่านเลยค่ะเดี๋ยวทางนี้เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดินพรมแดงค่ะ